สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 108 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ ปี 15 นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับพระในพระเครื่องนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเป็นเบอร์ที่พี่ๆ FC เห็นหน้าจอได้นี่เลยนะครับผมนี่นะครับวันนี้นะครับนำมาให้ชมนำมาแบ่งปันกัน2องค์นะครับ2พิมพ์2องค์นะครับ นี่เลยนะครับ อีกหนึ่งองค์เป็นพิมพ์คอ L นะครับ อีกหนึ่งองค์เป็นพิมพ์มือจุดนะครับผม ต้องบอกว่า พระนะครับพระรุ่นนี้นะครับพระหลวงพ่อเงินปั๊มรุ่นนี้นะครับ ปี15นะครับเขาเล่นหากันอยู่เป็นหลักแสนนะครับ พระหลักแสนนะครับเนี่ยนะครับ พระหลักแสนนะครับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นต้องบอกว่าหลักหมื่นนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ พระเขาเล่นกันอยู่หลักแสนนะครับ วันนี้นะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ หลักหมื่นนะครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ นี่เลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นพิมพ์คอ L นะครับ เป็นพิมพ์คอ L นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์คอ L นะครับคอ L ตรงไหนนะครับนี่ตรงซอกคอนะครับ เดี๋ยวผมหาไม้ชี้แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะนี่ครับคอ L ตรงไหนนะครับนี่คอ L ตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัว L นะครับนี่ครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ สภาพแบบเกือบแชมป์นะครับ สภาพเกือบแชมป์นะครับ องค์นี้นะครับนี่ครับตามซอกนะครับ ตามซอกก็มีน้ำทองวิ่งนะครับนะครับ ส่วนผิวที่โดนเหงื่อโดนสัมผัสก็จะออกแดงๆหน่อยนะครับก็จะออกคล้ำๆหน่อย นี่ครับอันนี้ด้านข้างนะครับ FC นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ดูนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ กิ่งดังนะครับกิ่งดัง FC นะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหขีดตรงตานะครับชัดเจนเลยนะครับ ตาปากจมูกนะครับนี่ ต้องบอกว่าพระองค์นี้นี่สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ นะครับด้านข้างตรงนี้มี3ขีดนะครับ นะครับข้างแก้มตรงหูนะครับ นี่ตรงคอแอลนะครับ ไล่ลงมานะครับอันนี้บ้านๆนะบ้านๆเลยนะครับ พระสนนราคาที่หลักแสนนะครับวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC หลักหมื่นนะครับ ผมเอามาแบ่งปันหลักหมื่นนะ ไล่ลงมานะครับนี่ คมชัดลึกนะครับพระยังคมชัดลึกนะครับนี่ นี่นะครับ ไล่ดูนะครับ FC นะ อันนี้เป็นพิมพ์ปี15นะครับเป็นปี15นะครับเป็นปี15นะครับ เป็นพระรูปหล่อปั๊มนะครับ ปี15นะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ FC นะครับส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับ นี่อันนี้ใต้ฐานนะครับก็จะมีเป็นการแต่งแบบนี้นะครับเป็นรูปวงเดือนนะครับ นี่ก็จะมีกลิ่งนะครับอุดกลิ่งแล้วก็ ต่อโค้ด1415นะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเอามาแบ่งปันเลยนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเอามาแบ่งปันเลยก็ที่ 25,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับ องค์นี้ก็ 25,000 บาทนะครับ FC นะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับ พระเล่นกันเป็นหลักแสนนะครับวันนี้แบ่งปันนะครับแบ่งปัน เอา 25,000 บาทนะครับเอา 25,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ ปั๊มคอแอลนะครับนี่ครับพิมพ์ปั๊มคอแอลนะครับหลวงพ่อเงินปี15นะ ปี15นะครับปั๊มคอแอลนะองค์นี้นะครับนี่ครับ FC ดูนะครับส่องดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ องค์นี้เอา 25,000 บาทนะครับเอา 25,000 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบก็ รีบทักเลยนะครับรีบทักเลยนะครับ ผมได้มาแค่2องค์นะครับได้มาแค่2องค์นะครับ นะครับเห็นไหมครับคมชัดลึกไหมครับนะครับ นะครับ ดูคลิปไม่จบนะครับดูคลิปไม่จบนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะ FC นะผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับผม นี่ครับ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตอก1415นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์คอ L นะครับเป็นพิมพ์คอ L นะครับ เป็นพิมพ์คอ L นิยมสุดเลยนะครับพิมพ์คอ L นิยมสุดเลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่2กันเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ FC นะครับ องค์ที่2นี่เป็นพิมพ์มือจุดนะครับเป็นพิมพ์มือจุดนะครับ นี่มือท่านก็จะเป็น จุดตรงนี้นะครับกลมๆนะครับพิมพ์มือจุดนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะ บอกเลยว่า บารมีของหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องบอกว่า เป็นพระที่เมตตานะครับ เป็นพระที่เมตตาค้าขายดีนะครับเป็นพระที่เมตตา ค้าขายดีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปี15นะครับปี15พิมพ์ มือจุดนะครับมือจุดนะครับตรงนี้นะครับมือจุดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ FC นะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับทำไมตูดไม่เป็นคราบเหมือนข้างบนนะครับองค์นี้นะครับเจ้าของเดิมเขาตั้งไว้บนหลังตู้แบบนี้เลยนะครับ ตั้งไว้บนหลังตู้เลยแบบนี้เลยนะครับตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เขาตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ด้านล่างเขาเลยไม่โดนอากาศโดนอะไรนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนเขาก็ จะโดนอากาศโดน ความชื้นนะครับโดนความชื้นอะไรก็จะขึ้นผิวออกสาแดงสาแดงนะครับนะครับอ่อนๆนะครับ ทั่วองค์เลยนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ FC นะครับดูใกล้ๆเลยก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มือจุดนะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับ เขาสนนราคากันจริงๆราคาพระหลักแสนนะครับสององค์เนี่ยพระหลักแสนนะครับ วันนี้นะครับองค์นี้ผมแบ่งปันที่ 20,000 บาทนะครับแบ่งปันที่ 20,000 บาทนะครับ แบ่งปันที่ 20,000 บาทนะครับ FC นะครับ เอากันเบาๆนะครับเอาราคาจับต้องได้นะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ FC นะผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับ ดูความแห้งนะครับแห้งๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แห้งๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ท่านใดรับก็กิ้งกลางมาเลยนะครับ หรือจะยกคู่เลยก็ได้นะครับเอาไปเป็นคู่กันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับดูนะครับ FC นะครับไล่ๆลงมานะครับ เส้นสายจีวรคมชัดนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ พระแห้งๆเดิมๆเลยนะครับเพียงแค่ว่าพระองค์นี้เขาเจ้าของเดิมตั้งไว้บนหลังตู้เลยนะครับ บนหลังตู้นะครับบนหลังตู้นะครับ ผมไปเจอผมก็ขอเช่ามานะครับ เราได้มาถูกก็แบ่งถูกนะครับ พระเขาสนนราคาอยู่ที่หลักแสนนะครับวันนี้ผมแบ่งปันที่หลักหมื่นนะครับเอา 20,000 บาท เนี่ยครับ FC ดูสิครับดูสนิมนะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติเลยนะครับสนิมแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า แล้วก็จะขึ้นสนิมสาแดงๆนะครับเพราะว่า พระเขาตั้งไว้นะครับตั้งไว้บน หลังตู้นะครับ ผิวนะครับผิวด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็โดนความชื้นโดนลมโดนอากาศนะครับก็จะออกสนิม สาแดงนะครับ ดูใต้ฐานนะครับเนี่ยส่วนใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานนี่ก็เป็นพระใต้ฐานเนี่ยเขาจะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ พระท่านเลย ไว้ความเดิมเลยนะครับ ไว้ความเดิมๆเลยนะครับใต้ฐานก็จะตอก1415นะ นี่กริ่งก็อุดดีนะครับ กริ่งดังทั้งคู่นะครับ กริ่งดังทั้งคู่นะครับ กริ่งดังดีทั้งคู่นะครับ FC นะ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูเลยนะครับนี่ บอกแล้วนะครับว่าหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน บารมีหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยใครได้ไปแขวนนะครับ ใครได้ไปใช้ไปไว้ประจำตัวนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็แขวนหลวงพ่อเงินนะครับแขวนหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อเดิมนะครับ บารมีท่านนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหานิยม ค้าขายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับสององค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์เหลืองๆนี้นะครับ เปิดไปที่ 25,000 บาทนะครับ เป็นคอ L นะครับ เป็นพิมพ์คอ L นิยมเลยนะครับ พระเขาเล่นกันหลักแสนเราเปิดหลักหมื่นพอนะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์มือจุดนะครับ เป็นพิมพ์มือจุด เอา 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนะครับจะยกถ้าจะยกคู่เลยนะครับ จะยกคู่ก็ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่เลยนะครับ FC นะครับ ดูได้เลยนะครับ บารมีแน่นอนนะครับ หลวงพ่อเงินสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากพี่ๆ FC ไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ